สวัสดีเจ้า วันนี้มาปะกั๋นแหมแล้วนะเจ้า วันนี้จะปาไปหมกรังผึ้งเจ้า พอดีว่าได้รังผึ้งมาเจ้า ได้นักเลยนะเจ้า ผ่อแหละ งามๆ ทั้งนั้นเลยนะเจ้า ตึงใหญ่ตึงงามเลยนะเจ้า ฮังผึ้งแต่ละรังนี่นะ เหมาะขนาดนะเจ้าเนาะ ก่อนอื่นก็นำใบตองเจ้ามาวางบนถาดก่อนนะเจ้า คัดเน่อ ไปลืมคัดไอ้ตั๋วตี้มันกิ๋นบ่ได้ออก ตี้มันแห้งๆ นะเจ้า แล้วก็นำรังผึ้งมาทาเกลือเจ้า ทาหื้อทั่วเลยนะเจ้า ทาตึงสองด้านเลยนะเจ้า มักเก็มก็ทานัก มักบ่เก็มก็ต้องทาน้อยๆ นะเจ้า ทาหื้อครบทุกรังเลยนะเจ้า ตั๋วนี้นะเจ้า เป๋นสูตรง่ายๆ บ้านๆ เฮาเลยนะเจ้า บ่มีเครื่องปรุงอะหยังนักเจ้า แค่เอาฮังผึ้งมาทาเกลือบ่ดาย แต่รับรองนะเจ้า ความอร่อยนี่สุดยอดเจ้า เนี่ยเจ้า คัดไอ้ตั๋วตี้มันบ่ได้นั่นนะเจ้า เอาออกตวยนะเจ้า อันนั้นมันกิ๋นบ่ได้เนาะ มันแห้งแล้วนะเจ้า ทาเกลือเสร็จแล้วนะเจ้า จะได้ประมาณนี้เจ้า จากนั้นเจ้า นำใบตองเจ้า มาห่อเจ้า มาห่อฮังผึ้งอะเจ้า ห่อกลับไปกลับมาตึงสองด้านนะเจ้า กั๋นบ่หื้อหยังก่อ ฮังผึ้งมันหลุดจากตองนะเจ้า ห่อเอาหลายๆ จั้น เอาหนาๆ หน้อยนะเจ้า ตั๋วนี้เป๋นของหายากเนาะ รังผึ้งนี่นะ แปงเน่อ ใผว่าของบ่แปงนี่บ่ได้เน่อ ตี้เปิ้นบ่ได้ขายกั๋นถูกๆ เซาะยากขนาดนะเจ้าเน่อ วันนี้ได้มาก็คือเรียบร้อยเจ้า นี่ห่อเสร็จแล้วเจ้า เอามาย่างหรือว่าเอามาหมกไฟนะเจ้า ตั๋วนี้เฮาเอามาย่างไฟนะเจ้า ใจ๊ไฟพอประมาณนะเจ้า แล้วก็หมกหรือว่าย่างจ๋นกว่ามันจะสุกตึงสองด้านนะเจ้า ไปลืมปิ้นด้านตวยนะเจ้า ปิ้นไปปิ้นมานะเจ้า ฮังผึ้งตังในมันจะได้สุกทั่วกั๋นเลยนะเจ้า อันนี้เจ้า สุกเรียบร้อยแล้วเจ้า เดี๋ยวเฮาจะมาแกะผ่อนะเจ้า มาลุ้นกั๋นเลยเจ้า ลุ้นผ่อลอว่าฮังผึ้งตี้เฮาหมกหรือว่าย่างเนี่ย มันจะเป๋นจาใดเจ้า จะหอมหวานขนาดไหนนะเจ้า แกะ แกะ แกะเจ้า ลุ้นไปตวยกั๋นเลยเจ้า นี่เจ้า ออกมาแล้วเจ้า ฮังผึ้งตี้เฮาหมกได้เจ้า จะได้ออกมาประมาณนี้เลยนะเจ้า หน้าต๋าก็จะได้ประมาณนี้เลยเจ้า เดี๋ยวเอาจ๊อนเจ้า เอาจ๊อนมาตักหื้อผ่อใก้ๆ เลยนะเจ้า นี่เจ้า รสชาติกิ๋นนี่คือหอมหวานกับข้าวนึ่งเมาะๆ นะเจ้า สุดท้ายไปลืมกดไลก์กดแชร์หื้อกั๋นตวยนะเจ้า สวัสดีเจ้า